เป็นไงบ้างเงียบลงเยอะไหมเงียบลงเยอะไหม <laughs> ได้ยินไหมได้ยินไหม เวฟ 110i เสียงดังแบบนี้เป็นที่อะไร <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังกันดูก่อน ได้ยินไหมได้ยินไหม มันก็จะดังประมาณนี้ <laughs> แล้ว เป็นที่อะไร เดี๋ยวเรามาหรือเช็คกันก่อน <laughs> ผมก็ยังไม่รู้นะต้องเช็คกันทีละอย่าง ว่ามันเป็นที่จุดไหนได้บ้าง ฉะนั้นขอเวลาหรือแป๊บหนึ่ง เราก็ ทำการหรือเช็ค <laughs> หรือหมด ทีนี้ผิดสังเกตอยู่ หนึ่งอย่างนี่คือเป็นอย่างแรก คันนี้เป็นรถ S3 แต่ ใส่แคม S4 มาแล้วจะให้ดูข้อสังเกตนิดหนึ่งอ่ะมาดูใกล้ๆกันดีกว่า อันนี้เป็นฝา S3 เนี่ยตัวฐานเนี่ยมันจะเตี้ย จริงๆอ่ะ มันจะเป็นแคมอีกแบบหนึ่งแต่นี่เขาใส่ แคม S4 มาเป็นแคมเดิมนี่แหละแต่ดูนะดูลูกปืนตัวใหญ่นะ เห็นไหม วิว วิววิว หมุนดีอ่ะดูลูกปืนตัวเล็ก หมุนไม่ไป หมุนไม่ไปนะ แต่ผมจะบอกว่ามันเพราะอะไรที่หมุนไม่ไป เพราะลูกปืนหรือว่ายังไงแต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะให้ดู ต้นตอสาเหตุมัน เมื่อกี้มันฝืดนะเดี๋ยวเราจะเคาะออกมาดู แน่นมากอ่ะ เนี่ยพอออกมาอยู่ข้างนอกนะ มันก็หมุนดีแต่มันเนี่ยมันเริ่มสะดุดแล้ว เราต้องเปลี่ยนนะครับตอนนี้ นะเริ่มสะดุดแล้ว นี่จะให้ดูนะ คือนี้เป็นแคม S4 แล้ว เขาจะกลึงเข้ามา3 มิลหรือ5 มิล แล้วก็กลึงข้างหน้านี้ออก เพื่อใส่ในฝา S3 แต่ช่วงตรงเนี้ยที่กลึงเข้ามามันแน่นไป พอแน่นปุ๊บมันทำให้ลูกปืนขยาย ทำให้มันฝืดอ่ะ นี่อย่างแรกนะที่ผมว่าน่าจะเป็นไม่ได้เดี๋ยวเราต้องขัดตัวแคมอ่ะ ให้มันลื่นหน่อย แล้วไอ้ สองอย่างนี้ ยางกดยางกลิ้งอ่ะพอถอดมาแล้วมันก็สึกไปแล้วก็ เปลี่ยนซะด้วยเลยนะยางกดก็เช่นกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจาก เราสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นของเดิม นะเป็นของเดิมโรงงานอยู่แล้วก็อันนี้ที่กลึงเข้าไปข้างใน เดี๋ยวผมจะวัดดูว่าทำไมถึงมันเบ่งลูกปืนให้มันฝืด อันนี้ดู ของเดิมข้างนอกก่อนนะครับ เห็นไหม มันจะตกเลขศูนย์พอดีแล้วฝั่งข้างในที่เขากลึงเข้าไปอ่ะเราดูว่า นะใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันเกินนะครับ มันเกินอยู่ 12.112 นะ เห็นนะเห็นตัวเลขไหม 1112อ่ะประมาณนั้น เนี่ยข้างนอกมันจะอยู่ศูนย์พอดีนะครับ 12.0 ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องแก้ ข้างในเนี่ย เพื่อให้มันลูกปืนได้แล้วก็ใส่ลูกปืนใหม่เข้าไปแล้วหมุนดู เราก็ทำการเก็บข้างในให้มันได้สเปค ของเดิมที่อยู่ด้านนอกนะครับให้มันเท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าใช้ลูกปืนเดิมแล้วเราลองใส่ลูกปืนเดิมกลับไปดูก่อนว่ามันจะหมุนลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดหรือไม่ <laughs> หลังจากเรากลึงเก็บตัวนี้ เราจะใส่ลูกปืนเดิมไปก่อนนะ ทีนี้มันก็เริ่มฝืดได้แหละ จะดูว่า มันจะ หมุนได้คล่อง อันนี้เราใส่ลูกปืนเดิมเพื่อให้ดูก่อน เห็นไหม แต่เลยลูกปืนมันไม่ค่อยดีแล้วแต่ว่าเห็นไหมหมุนได้แล้ว ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า ค่าข้างในมันใหญ่กว่า เลยทำให้ มันเบ่งแล้วบีบลูกปืน นั่นนี่คือการวิเคราะห์ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนลูกใหม่ เปลี่ยนลูกปืนลูกใหม่แล้วก็ยางกดยางกลิ้ง รอแป๊บหนึ่งนะครับส่วนวิธีใส่ก็ หลายคนอาจจะใส่เป็นกันแล้วแหละแต่เรามาดูกันว่ามันจะหายไม่หายเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม หมุนเลื่อนปืนเลื่อนปืนแล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนลูกใหม่ โอเค รอแป๊บนึง หลังจากประกอบเสร็จ มาดูกันว่ามันจะเงียบลงไหม <laughs> เปลี่ยนอะไรไปบ้างลูกปืนแคม แล้วก็ ยางกดยางกลิ้ง มา เป็นไงบ้าง เงียบลงเยอะไหมเงียบลงเยอะไหม <laughs> นั่นแหละสาเหตุ ก็คือแคมที่กลึงมา ไม่ผิดนะครับเอาแคม S4 แปลงใส่ฝา S3 อ่ะแต่ ช่วงระยะ ที่กลึงเข้าไปอ่ะมันใหญ่กว่าของเดิมทีนี้พอใส่ลูกปืนเข้าไปมันเขาเรียกอะไรนะ มันอัดแน่นอ่ะทีนี้ทำให้บีบทำให้ลูกปืนมันฝืด แล้วเวลาติดเครื่องมันก็ดังโครงกลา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 ง <laughs> ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็สำหรับอาการนี้ที่เปลี่ยนลูกปืนไปด้วยนะครับ ตกลงก็เปลี่ยนทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ไปเลย นะลูกปืนอะ ทั้ง6904กับ6001แล้วก็ยางกดยางกลิ้งซุปเปอร์ลีน1ใบเทามีทอน แพงไม่แพงคอมเมนต์มาได้ไม่ว่ากัน <laughs> โอเคนะครับเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ